ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผีทีวี ก่อนรับชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ฝนโปรยปรายลงมาเบาๆในคืนที่ฟ้ามืดสนิท ลมเย็นหอบกลิ่นดินชื้นคลุ้งลอยมากับเสียงฟ้าร้องห่างๆ ที่บางช่วงก็ดังจนน่าขนลุก ป้ายไม้เก่าๆหน้าบ้านเขียนว่า บริการส่งของด่วน 24 ชั่วโมง แสงไฟสีส้มจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เก่าๆด้านหน้าร้านส่องให้เห็นเงาของชายคนหนึ่งในชุดกันฝนสีเทา เขายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน ขอโทษครับ พี่เป็นคนรับของใช่ไหม ชายแปลกหน้าพูดเสียงสั่น พลางหันมองซ้ายขวาอย่างระแวดระวัง ยอด ชายหนุ่มเจ้าของร้านพัสดุเล็กๆ ที่สืบทอดจากพ่อ เงยหน้าขึ้นมาจากกองเอกสาร ใช่ครับ ส่งของเหรอ ผมมีของจะส่ง แต่ต้องส่งภายในคืนนี้เท่านั้น ชายคนนั้นพูดขาดคำ มือก็วางกล่องไม้เก่าคร่ำไว้บนเคาน์เตอร์ ยอดมองกล่องแล้วเลิกคิ้ว มันดูเก่ามาก ลักษณะเป็นกล่องไม้โอ๊กสีดำสนิท ผิวกล่องเหมือนมีรอยสลักที่ลบเลือนไปตามกาลเวลา จ่าหน้าผู้รับให้หน่อยครับ ยอดยื่นปากกาให้ ชายแปลกหน้าไม่แตะปากกา ไม่แม้แต่จะเปิดฝากล่องดู ไม่ต้องครับ แค่ส่งไปที่ บ้านเลขที่ 13 หมู่ 4 บ้านหนองช้างตาย ก่อนตี 3ของจะถึงแล้วทุกอย่างจะจบ ค่าจัดส่ง ยอดถามอย่างงุนงง ชายคนนั้นล้วงกระเป๋าหยิบธนบัตร1,000 บาทใบใหม่เอี่ยม3ใบ แล้วยื่นให้ เยอะไปนะครับ แค่ส่งต่างอำเภอเท่านี้ไม่เกิน200 บาท ชายคนนั้นส่ายหน้าแรงๆ ถือว่าเป็นค่าชีวิตก็แล้วกันครับ แล้วเขาก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่รอคำตอบใดๆ ยอดมองกล่องไม้ตรงหน้าอีกครั้ง รู้สึกหนาวสั่นขึ้นมา ทั้งที่ภายในร้านไม่ได้เปิดแอร์ เขาเอื้อมมือไปแตะกล่อง และรู้สึกเหมือนไฟดูดเบาๆที่ปลายนิ้ว รีบชักมือกลับอย่างตกใจ ก่อนจะหัวเราะแห้งๆกับตัวเอง เราคงเหนื่อยเกินไปแล้วล่ะ ตี 1:30ยอดตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ออกเดินทางสู่หมู่บ้านหนองช้างตาย หมู่บ้านที่เขาเองก็เคยได้ยินชื่ออยู่บ้าง ว่าเคยมีเหตุการณ์ประหลาดสมัยก่อน ทั้งช้างตกน้ำตายพร้อมกันกลางหมู่บ้าน เหตุการณ์ไฟไหม้ทั้งที่ไม่มีเชื้อเพลิง และเด็กๆหายตัวไปโดยไม่มีใครพบเจออีกเลย แต่ยอดเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เขาเชื่อในความจริงที่จับต้องได้มากกว่า ทางเข้าหมู่บ้านเปียกแฉะจากฝน ยอดขี่รถลุยน้ำผ่านป่าทึบสองข้างทาง จนกระทั่งถึงป้ายหมู่บ้านซึ่งขึ้นสนิมจนแทบมองไม่เห็นตัวหนังสือ ถนนลูกรังในหมู่บ้านเงียบเชียบ ไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขเห่า ไม่มีไฟ ไม่มีผู้คน ทั้งหมู่บ้านเหมือนหมู่บ้านร้าง ยอดจอดรถตรงหน้าบ้านเลขที่ 13 บ้านไม้ยกพื้นเตี้ยที่หลังคาหลุดล่อนบางส่วน หน้าต่างปิดสนิททุกบาน มีเถาวัลย์พันอยู่ที่เสาบ้านอย่างน่าขนลุก เขาหยิบกล่องไม้ออกจากกระเป๋ารถ เดินขึ้นบันไดไปยังชานเรือน มีใครอยู่ไหมครับ พัสดุมาส่งครับ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ให้เสียดสีกันเบาๆ ยอดวางกล่องไว้หน้าประตูแล้วหันหลังเตรียมจะเดินกลับลงบันได แต่ทันใดนั้นเอง เสียงประตูไม้หลังบ้านก็ดัง แอด เหมือนมีใครสักคนเปิดออก เขาหยุดฝีเท้าทันที หันกลับไปมองประตูบ้าน ซึ่งยังปิดสนิท เสียงเปิดประตูเมื่อครู่มาจากด้านหลัง มีใครอยู่ไหมครับ เขาตะโกนถามอีกครั้ง ใจเริ่มเต้นแรง รู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังจ้องมองจากในความมืด ขณะนั้นเอง กล่องไม้ที่วางอยู่ ก็ค่อยๆ ขยับได้เองอย่างช้าๆ ฝาของกล่องเริ่มเปิดออกแม้ไม่มีใครแตะต้อง ยอดยืนตัวแข็ง ท่ามกลางสายตาที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามองมาจากตรงไหน แต่รู้แน่ว่ามีอยู่จริง กล่องเปิดออกจนสุด ภายในนั้นไม่มีของ ไม่มีเอกสาร ไม่มีอะไรเลย นอกจากกระจกเก่าๆ บานหนึ่งที่มีฝุ่นจับแน่น และมีรอยแตกร้าวเล็กน้อยตรงมุมขวา ยอดก้มมองกระจก แล้วภาพที่สะท้อนกลับมาก็ทำให้เขาแทบล้มลงกับพื้น ในกระจกนั้นไม่ใช่ภาพของเขา แต่เป็นภาพของชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าไม่มีดวงตา มีแต่รอยยิ้มแสยะที่กว้างเกินกว่าปกติ ลมหายใจของเขากระทบต้นคอของยอดอย่างแผ่วๆ ราวกับอยู่ใกล้กันเพียงแค่ไม่กี่เซนติเมตร เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นที่ข้างหู ขอบคุณที่มาส่งของแทน ยอดหันหลังกลับไปทันที แต่ข้างหลังไม่มีใคร แล้วทุกอย่างก็มืดลงทันใด
ยอดรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจมลงไปในความมืด ไร้ทิศทาง ไร้เสียง ไร้แม้แต่การเคลื่อนไหวของเวลา สติที่พร่าเลือนเริ่มกลับมาอย่างเชื่องช้า เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นไม้เก่าๆ กลิ่นฝุ่น กลิ่นเน่า และกลิ่นบางอย่างคล้ายสนิมเลือด ลอยแตะจมูกอย่างชัดเจน เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่หัวกลับปวดตุบๆ ราวกับมีบางอย่างกระแทกเข้ามาเต็มแรง ที่นี่มัน ยอดกวาดตามองรอบตัว ที่ตรงนี้คือบ้านหลังเดิม บ้านเลขที่ 13 แต่บางอย่างเปลี่ยนไป มันเหมือนถูกทอดทิ้งมานานหลายสิบปี ทุกอย่างเต็มไปด้วยฝุ่น ใยแมงมุม และรอยคราบดำๆตามฝาผนัง ที่ดูเหมือน คราบมือ เขาหันไปมองกล่องไม้ กล่องนั้นยังเปิดอยู่ กระจกยังอยู่ในกล่อง และยังสะท้อนสิ่งที่ไม่ควรจะมี คือชายไร้ตาในเงากระจก ที่ยังยืนอยู่ตรงจุดเดิม พร้อมรอยยิ้มที่ค่อยๆขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ ยอดเบี่ยงหน้าหนีทันที ไม่กล้ามองกระจกอีก นี่มันเรื่องบ้าอะไร ฝันใช่ไหม เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตจากด้านบนทำให้เขาสะดุ้งเฮือก บ้านนี้ไม่มีชั้นสอง แต่มันกลับมีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนอยู่เหนือหัวเขาชัดเจน ยอดตัดสินใจคว้ากล่องไม้ แล้ววิ่งออกจากบ้านไปทันที ประตูที่ควรจะปิดสนิทเปิดออกได้อย่างง่ายดาย ลมแรงหอบกลิ่นคาวบางอย่างตามหลังมา ก่อนที่เขาจะก้าวพ้นชานเรือน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ของยังไม่ถึง เจ้าต้องส่งต่อ ยอดไม่หันหลังกลับ วิ่งสุดแรงไปยังมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ริมรั้วหมู่บ้าน แต่พอไปถึง เขาก็ชะงัก รถของเขาหายไป ถนนที่ควรจะเป็นลูกรัง กลับกลายเป็นดินแฉะสีดำคล้ำ ไร้รอยล้อ ไม่มีแม้แต่แสงจากหมู่บ้านใกล้เคียงเลยเหมือนทุกอย่าง ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ยอดเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก ความกลัวค่อยๆกัดกินสติ เขาเหลือบมองกล่องไม้ในมือ แล้วตัดสินใจโยนมันทิ้งไปอย่างสุดแรง แต่มันกลับตกลงที่พื้นเบาๆ ราวกับวางด้วยมือ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบทิศ เจ้ารับของไว้ เจ้าต้องส่งต่อ ยอดกรีดร้องออกมาแล้ววิ่งลึกเข้าไปในหมู่บ้าน ต้นไม้สองข้างทางสูงทึบจนแสงจันทร์ส่องไม่ถึง ทุกย่างก้าวเหมือนมีมือเย็นเฉียบคอยคว้าข้อเท้าไว้ตลอดเวลา เขาวิ่งจนสะดุดล้มลงตรงกลางลานกว้างแห่งหนึ่ง ตรงนั้นมีศาลาไม้เก่าๆตั้งอยู่ เสื่อเก่าปูอยู่กลางพื้น ด้านหน้ามีรูปถ่ายขาวดำวางอยู่บนนั้นอบ และข้างๆ มีกล่องไม้ใบเดิมวางอยู่ ยอดจำใจค่อยๆ คลานเข้าไปมองใกล้ๆ รูปถ่ายใบนั้น เป็นรูปเขาเอง แต่ในภาพใบหน้าเขากลับซีดขาวไร้ชีวิต ดวงตาทั้งสองข้างถูกลบเลือนเหมือนถูกขูดออกด้วยเล็บ ภาพดูเก่าและซีดจางเหมือนเป็นคนตายที่ผ่านพิธีมาแล้ว ไม่ ไม่ใช่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบทิศ ตามด้วยเสียงหัวเราะเบาๆของเด็ก เสียงพึมพำบทสวดแผ่วเบา และเสียงเหมือนมีคนหลายคนย่ำเท้าอยู่รอบตัว เขาหันไปมอง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเงาดำที่ไร้รูปทรง แต่อัดแน่นไปด้วยความอาฆาตและเศร้าหมอง พวกมันเดินเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเหนือศีรษะ เสียงผู้ชายที่เขาจำได้แม่น คือชายแปลกหน้าคืนก่อน เจ้าทำดีแล้ว ตอนนี้ถึงตาเจ้า ส่งต่อแทนข้า ยอดเงยหน้าขึ้น ในความมืดเบื้องบนคือร่างของชายแปลกหน้าที่ห้อยหัวลงมา ดวงตาทั้งสองข้างกลวงโบ แต่มีน้ำตาเลือดไหลออกมาไม่หยุด เขายื่นกล่องไม้นั้นให้ยอด และพูดด้วยเสียงเย็นเยือก ของทุกชิ้นต้องมีผู้ส่ง และผู้ส่งต้องมีผู้แทน ยอดพยายามปฏิเสธ ส่ายหัว ร้องไห้ กรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปาก แล้วทันใดนั้น ทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้ง รุ่งเช้า รถของยอดถูกพบจอดอยู่หน้าร้านพัสดุในเมือง เครื่องยนต์ยังอุ่น มีหมวกกันน็อกวางอยู่ และมีกล่องไม้ใบหนึ่งวางอยู่บนเบาะ ไม่มีใครพบตัวยอดอีกเลย แต่หลังจากคืนนั้น ทุกๆคืนที่ฝนตก จะมีผู้ชายคนหนึ่งในชุดกันฝนสีเทา มายืนเฝ้าร้านพัสดุร้านเดิมเสมอ เขามากับกล่องไม้เก่าๆ และเอ่ยประโยคเดิมกับคนที่เปิดประตูรับเขาว่า ผมมีของจะส่ง แต่ต้องส่งภายในคืนนี้เท่านั้น